สวัสดีครับทุกคนกลับอยู่ด้วยกันอีกครั้งนะครับในเกม Ragnarok X Next Generation ซึ่งวันนี้เรามาต่อกันในซีรีส์ของการขุดเหมืองเลยนะ โดยที่วันนี้เนี่ยผมจะมาขุดเหมืองเลเวล 4 นะ ต่อจากเหมืองเลเวล 1 2 3 ที่ผมได้ทำไปแล้ว ถ้าใครยังไม่ได้ดูนะเดี๋ยวผมจะขึ้นไว้ให้ทางด้านมุมขวาหรือมุมซ้ายแหละ น่าจะมุมขวาของเพื่อนๆนะ ก่อนที่เราจะไปเริ่มขุดเหมืองเนี่ยเรามาเช็ค condition ของเราก่อนนะว่าพร้อมหรือเปล่า อันแรกก็คือ Stamina 4,000 นะครับ เต็มเปี่ยม อันที่ 2 แน่นอนคือแร่นะ มาเช็คกันก่อนว่า ไม่มีแร่ที่ได้จากการขุดนะ เพื่อให้ข้อมูลที่ได้ออกมานั้นตรงที่สุดนะครับ โอเค ผมเก็บแล้วล่ะ แต่ผมเช็คอีกรอบนึงนะ โอเค แล้วก็มายืนที่เหมืองเลเวล 4 โอเคครับ ถ้าพร้อมแล้วก็ไปเริ่มขุดกันเลยครับ โจะ โจะเข้าให้ ถ้ายังไงเนี่ย เดี๋ยวตอนนี้ผมจะ ตัด skip ไปเลยแล้วกันนะ
2 hours later.
โอเคทุกคนใกล้จะครบแล้วนะ ผมว่า stamina เหลือนิดหน่อยแน่เลยว่ะ เหมือนจะเอาเสียมาไม่พอ โอ้โห หมดเกลี้ยงพอดี จบกันมาแล้วครับสำหรับการขุดเหมืองเลเวล 4 นะครับ ก็ใช้เวลาไปนานพอสมควรนะ แต่เร็วกว่าที่คิดไว้ ทีแรกคิดว่าจะประมาณ 2 ชั่วโมงเนาะ นี่ก็ประมาณแค่ชั่วโมงครึ่ง โอเค ไม่รอช้าเดี๋ยวเรามาดูเลยดีกว่าว่าขุดเหมืองเลเวล 4 กับ 4,000 stamina เราได้อะไรมั่งนะ ราบเข้าให้ โอ้โห ลุ่มล่ำลุ่มล่ำ โอเค เดี๋ยวมาไล่ดูกันตั้งแต่ช่องแรกเลยดีกว่าว่าได้อะไรบ้าง แล้วเดี๋ยวยังไงผมจะขึ้นตารางไว้ให้ในข้างๆด้วยนะ เผื่อใครจะได้ดูง่ายๆนะครับผม อันแรกก่อนเลย เบเดียมเลเวล 2 12 ก้อน ราฟโอริเดคอนเลเวล 1 33 ก้อน เบเดียมเลเวล 1 35 ก้อน ราฟอิลูเนียมเลเวล 1 26 ก้อน Iron Ore เลเวล 1 23 ก้อน มีหินจิตเงามืดเลเวล 1 มาว่ะ เพิ่มมานะที่เลเวล 4 27 ก้อน มี Silver Ore เลเวล 1 มา 16 ก้อน Pure Jewel Stone เลเวล 1 25 ก้อน Chaos Jewel Stone เลเวล 1 28 ก้อน Blaze Ore เลเวล 1 12 ก้อน Lava Elunium เลเวล 2 ก้อนวะ 15 ก้อน Coal Ore เลเวล 1 121 ก้อน Gold Ore เลเวล 1 16 ก้อน Rough Orichalcum เลเวล 2 16 ก้อน หินอัปเกรด Metal เลเวล 1 466 ก้อน Muspellium เลเวล 2 200 เท่าไหร่วะดูอยู่ 273 ก้อน หินอัปเกรด metal เลเวล 2 283 ก้อน แล้วก็สุดท้ายครับ มัสเทเรียมเลเวล 1 484 ก้อน เป็นยังไงกันบ้างเห็นตัวเลขแล้ว ถูกใจกันไหม พอจะตัดสินใจกันได้เลยเนาะว่าถ้าอยากได้แร่ชนิดไหนเนี่ย ควรจะไปขุดเหมืองเลเวลไหน แล้วก็ตอนนี้เลเวลขุดเหมืองผมอะเลเวล 5 แล้วนะ ยังไงเดี๋ยวพรุ่งนี้มะรืนผมจะทำเลเวล 5 ออกมาให้อย่างต่อเนื่องเลย แต่สำหรับเวล 6 เวล 7 เวล 8 นี่ อาจจะสักพักใหญ่ๆแหละ ฝากติดตามผลงานต่อไปเรื่อยๆนะครับผม วันนี้ไปก่อนละ ดึกละ เจอกันวันพรุ่งนี้ บ๊ายบาย